ชีวิตมหัศจรรย์นะคะ Day 5 ก็คือวันที่ 5 นะคะ เป็น how to นะ สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้สามารถไปตามได้ที่ตรง playlist นะคะ ดูกันแล้วก็อาจจะพูดตามปฏิบัติตามอาจจะเป็นแบบอะไรที่ดีให้คุณได้แบบ เจอตัวตนของคุณสู่เส้นทางของคุณก็ได้นะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ วันที่ 4 ของคุณเป็นยังไง ไม่ใช่4โทษทีวันที่ 5 แล้วนะคะ อันนี้จะเป็น day 5 นะคะ ว้าว สวยงามมาก The Sun ค่ะ ไพ่จะออกแบบแนวการ์ตูนนิดนึงนะวันนี้ The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากของ Major Arcana นะคะ บอกไว้เลยว่า ทุกอย่างมันจบอยู่ในเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะไปยังไงต่อไป ตอนนี้เหมือนเราได้กำเนิดบางอย่าง เหมือนพลังงานตายแล้วเกิดใหม่อะ ได้เริ่มต้นวันที่สดใส ได้มีความหวังนะคะ ได้ get ไอเดียอะไรบางอย่างเข้ามาในสมอง ช่วงนี้รู้สึกว่าพลังชีวิตของคุณกำลังจะฟื้นฟู เหมือนมีความกระตือรือร้น อยากที่จะเพิ่มพูนบางอย่าง เพิ่มพูนความรู้พัฒนาความรู้พัฒนาตัวเองนะคะ บางคนหน้าที่การงานการเงินกำลังจะไปได้ด้วยดี เลิศมากนะคะ The Lover ขึ้นมา ความรักอีกต่างหากนะคะ ความรักก็กำลังจะพัฒนา อ่ะ ถ้าใครที่ไม่มีคู่บอกไว้เลยนะคะ คุณมีแนวโน้มมากการ manifest ของคุณหรือเส้นทางของคุณ คุณจะเจอคำว่า เนื้อคู่ คนนี้เป็น destiny ของคุณค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตานำพามา โอ้โห 6 คทา อันนี้เลิศมากๆ คือชื่อเสียงชัยชนะความสำเร็จมันเกิดขึ้นนะคะ บางคนในเนี้ยคุณกำลังทำบางอย่าง หรือบางคน เหมือนทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน อาจจะทำงานเสริมแล้วก็งานประจำด้วยนะคะ มีบางอย่างมาบอกคุณนะคะว่า timing นี้นะ คุณมาถูกทางแล้ว คุณกำลัง ไปตามเส้นทางของคุณ you on the right path นะคะ ดีมากเลย บางคนเพิ่งเจอใครสักคนมา บางคนเพิ่งแบบได้เริ่ม ต้นหรืออะไร บางคนกำลังแบบเลือกบางอย่างที่ดีกับตัวเองมากๆเลยนะคะ เลือกสิ่งที่ใช่เข้ามาในตัวเอง โอ้โห สี่คทา อันนี้ไม่รู้ว่า ถ้าอ่านความรักก็จะบอกว่าคุณกำลังจะแต่งงานหรือเปล่านี่ ความมั่นคง อ่ะ สามดาบมา มีบางอย่างนะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณ broken heart broken heart กับบางเรื่องค่ะ พยายามเต็มที่แล้ว เหมือนพยายามเต็มที่ แต่มันมีความโมโห มันแบบ มันเหมือนแบบ มันเป็นเหมือนบททดสอบอะ มากระเทาะอารมณ์ของคุณ นะคะ ดวงดาวคือยังมีความหวัง เหมือนคุณพยายามที่จะรักษาสถานภาพ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานครอบครัวคนในครอบครัวสถานที่อยู่ที่อาศัยนะคะ คุณพยายามจะรักษาบางสิ่งบางอย่างหรือหลากหลายสิ่งหลายอย่างไว้ เพื่อไม่ให้มันแตกสลายพังทลาย โดยเฉพาะ แบบ ยอมนิ่งดีกว่าทะเลาะไปก็แบบว่าผลลัพธ์ไม่ดีอะไรไปประมาณเนี้ยนะคะ มาดูสิคะวันนี้คุณจะได้ keyword อะไร Hanged Boy Hanged Man ขึ้นมา เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องตรึกตรองนะ Day 4 อาจจะต้องตรึกตรองถึงบางอย่าง แน่นอนมันมีสิ่งหนึ่งที่บล็อกคุณอยู่ มันก็คือว่า Relief Heart Chakra ของคุณนะคะ ถูกบล็อกอยู่ เหมือนคุณพยายามที่จะ ไปตามเส้นทางของคุณอะแต่มันมีบางอย่างที่คุณจะรู้สึกว่าคุณอึดอัดอะมันไปไม่ถึงอะประมาณเนี้ย แล้วมันฉุดรั้งคุณไว้นานแล้วโดยเฉพาะเมื่อไหร่ฉันจะประสบความสำเร็จกับความรักกับหน้าที่การงานทำไมมันเหนื่อยจังเลยกว่าจะได้มาอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องมีความพยายามอย่างมากคุณรู้สึกอย่างเงี้ยแต่ที่จริงแล้วอะ คนเรานะคะเวลาเราต้องการความสำเร็จ ทุกคนต้องการความสำเร็จแบบฉับพลันแต่คุณไม่รู้หรอกว่า ความสำเร็จน่ะถ้าเรามีทั้งพรสวรรค์พรแสวงแต่ความสำเร็จนั้นน่ะมันไม่ได้มาจาก ความพยายามความเหนื่อยหรือว่าความผิดหวังหรืออะไรอ่ะมันก็เหมือนเป็นความธรรมดา นะคะดังนั้นมันเป็นอะไรที่หมอโบจะบอกว่ามัน normal มันปกติมากๆเลย ที่เราจะเหนื่อยเราจะทุกข์นะคะจากความผิดพลาดความล้มเหลวหรือว่าอุปสรรคที่เราพยายามมาในชีวิตนะคะมันได้สอนคุณค่าคุณคุณได้เป็นคนที่ เจอบทเรียนมาคุณเป็นคนที่แบบ ผ่านอะไรมาเยอะคุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองอะนะคะ ซึ่งหมอโบว่าบาดแผลมันก็ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมในเวอร์ชั่นใหม่ๆได้เหมือนกัน นะคะ ไม่มีใคร perfect 100% คุณอาจจะสมหวังเรื่องนึงแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยฉันไม่ success ฉันไม่ประสบความสำเร็จเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ใช้คำว่า ฉันมั่งคั่งฉันร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงมันจะมีคำว่าสมาธิเข้ามา มันมีสมาธิเข้ามา มันเหมือนเราจะต้องเข้าไป healing เข้าไปเปลี่ยนแปลงหรือไปส่งคำสั่งที่ตรงสมาธิ เพราะว่าพฤติกรรมของเราที่ถูกทำมา มันเป็นนิสัยนะคะดังนั้นเหมือนเราต้องปรับเปลี่ยนนะคะนิสัยแห่งคำว่านิสัยแห่งความสำเร็จนะคะ นิสัยไม่ได้สร้างกันได้ง่ายๆนะคะอะไรบ้างล่ะที่คุณปล่อยให้ชีวิตของคุณมาถึงวันนี้คุณอายุเท่าไหร่ แล้วคุณมีนิสัยยังไงนิสัยจะเป็นตัวหนึ่งนะคะที่บ่งบอกถึงว่าคุณจะประสบความสำเร็จในด้านใด ดังนั้นการที่จะเข้าไปเชื่อมต่อนะคะกับความต้องการโดยตรงของตัวเองคุณจะต้องรู้ก่อนว่า คุณจะต้องรู้ภารกิจของคุณก่อนคุณจะต้องรู้เป้าหมายของคุณก่อนสำหรับคนที่ตามหาเส้นทางของตัวเองอันดับแรกนะคะไพ่แฮงแมนขึ้นมาบอกคุณจะต้องแบบมีสมาธิแล้วก็ คุณจะต้องรู้ภารกิจของคุณ นะคะก่อนที่คุณจะทำมันอย่างเงี้ย เรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะการเรียนรู้การเริ่มต้นการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคุณนะคะ อีกหนึ่งใบสุดท้ายค่ะโอ้ อ่ะคุณกำลังจะแบบว่าเป็น timing เป็นจังหวะของคุณที่จะได้เริ่มต้นว่าจะเป็นเริ่มงานเริ่มเรียนหรือแม้แต่เริ่มความสัมพันธ์ใหม่นะคะมันเกิดขึ้นกับคุณดังนั้นนะคะ Day 5 นี้ ก็มาบอกคุณว่าอะไรใดๆก็ตามนะคะที่คุณกำลังเผชิญอยู่สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณก็คือว่าคุณจะต้องสร้างนิสัย นะคะอันดับแรกนิสัยแห่งการรักตัวเองแล้วก็ การสร้างนิสัยมัน ไม่ได้ทำข้ามวันข้ามคืนดังนั้น เราจะต้องใช้เวลากับมันนะคะไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรู้สึกว่าแย่ถ้าคุณจะต้องใช้เวลากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะว่า มันเป็นตัวของเรานั่นเองอย่างเช่นนั่งสมาธินะคะ คุณจะสังเกตว่าทุกๆคนที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะเขาจะพูดถึงการนั่งสมาธิเยอะมากๆซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ยากลำบากมากๆหมอโบเองก็เป็นนะคะ แต่เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าถ้าเราไม่ลองมันเราไม่มีวันรู้ทำไมเขาถึงแบบทำได้ นะคะดังนั้นก็ลองดู นะคะการที่เราจะสร้างนิสัยของเราได้นะคะมันจะก่อเกิดจากคุณจะต้องมีสมาธิก่อนแล้วคุณจะได้รู้ถึงเป้าหมายของคุณภารกิจที่คุณจะทำ เนี่ยเพราะคุณจะได้ take action กับบางอย่างแต่หมอบอกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามคุณมาถูกทางแล้วอ่ะขอหนึ่งใบสุดท้ายนะคะให้คุณว่าวันนี้ วันที่5ของคุณคุณได้อะไร The Power of Change ค่ะ ช่างสัมพันธ์กันซะเหลือเกิน พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ฉันยอมรับว่าฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ฉันเลือกสิ่งที่ฉันทำให้ชีวิตเต็มไปด้วย การรักตัวเอง มากขึ้นและมุ่งไปที่ทิศทางนั้นนะคะทุกอย่างอยู่ในคอนเซปต์นี้หมดเลยนะคะดังนั้นนะคะก็คุณจงพูดคำนี้นะคะจากวันนี้ไปพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยก็คือฉันยอมรับ ว่าฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ และเลือกสิ่งที่ทำให้ชีวิตฉันเต็มไปด้วย การรักตัวเอง มากขึ้น และมุ่งไปใน ทิศทางนั้นนะคะนี่คือ message นะคะถึงคุณจาก Day 5 ของคุณที่คุณมาเจอคลิปนี้ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ เติบโตไปด้วยกันนะคะเลิฟๆค่ะ <laughs>